ตามไปดูช้างขอบคุณครับแม่ อะไรเนาะคุณแม่นี่ มีความลับอะไรเนาะคุณแม่ มีความลับที่อยู่ในใจเหรอ นี่ครับวันนี้สิบสี่เชือกแล้วครับผม
ย่ามาถึงแล้ว
ไหนถึงแล้วบอก ถึงแล้วบางทีเขาตะลุนไปนู่นก่อนไปกินกาแฟ บางทีเขาแล้วค่อยเลี้ยวกลับมา บายมีโอ้ จริงเลยครับบายมี เค เอฟ ซี เลี้ยงแม่เนนพ่อเจเลี้ยงโอ้โหเย่เย่ เค เอฟ ซี ใช่ไหม
เดี๋ยวไปโบ้อย่าที่โรยหน่อย
เดี๋ยว เค เอฟ ซี คืออะไรครับเดี๋ยว เค เอฟ ซี คืออะไรครับ
คืออะไรคุณพ่อยายยายไม่รู้
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวยายถาม เค เอฟ ซี คืออะไรครับ
บอกยายยายไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่
เย่เย่ส่งตรงจากสตึกเลยนะคะ โอ้ ใช่กำลังมาส่งโอ้ เยอะนะครับคุณแม่เยอะควานเยอะเลย
ถ้ายังไม่คบกันเลยคุณพ่อคุณแม่
สิบสี่เชือกแล้วควานก็เยอะครับควาน
ติดตามด้วยเด้อ
ลูกชายสุรินทร์เลย โอ้ มาสิบมาสิบสี่เชือกแล้วครับผมคุณแม่สิบสี่เชือกแล้วครับ มีน้ำฝนทองสุกแม่น้อยปูแม่แก ยายนวลจันทร์เจ๊พร น้องฟลุก ตาหนูเล็ก พลายลุงอรุณพลายสยามไทยไทยแล้วก็น้องพร แสนดีแล้วก็อลินครับผมสิบสี่เชือก ใครอยู่นอกโรงช้าง <laughs> ยังไม่ไปครับยังอยู่ข้างในหมดเลยครับตอนนี้นี่ <laughs> ยังไม่ไปครับยังอยู่ข้างในหมดเลยครับนี่ มีอลิน แสนดีไทยไทยสยามแล้วก็น้องพรทองสุขแม่น้อยแล้วก็คุณตาน้ำฝนกับ หนูเล็กครับ ยังยังยังไม่ไปยังไม่ไปยังอยู่เพราะยังไม่ได้รับประทานใช่ไหม
อ่า
<laughs> เพราะยังไม่ได้รับประทานผลไม้ครับ
ข้าวไม่ครบเลยคุณพ่อคุณแม่
เอ็นดูด้วยนะครับผมนี่
ข้าวไม่ครบสองจานเลย
มายืนอยู่มายืนอยู่นาน มาเด้อคุณแม่ร้านมีแต่วัยรุ่นเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่ฟ้ารุ่งครับมาแล้วครับคุณตา คุณตาน้ำฝนสวัสดีครับคุณแม่ <laughs> นี่นี่น้ำฝนอยู่นี่ครับ ใครอยู่นอกโรงช้างอดไอ้ใครอยู่นอกโรงช้างอดยังยังไม่ได้ทานกันเลย อ๋อ <laughs> อ่าหลบให้แล้วครับคุณแม่ <laughs> หันหันนี้แล้ว ตายไปพอดีตากำลังแบบ <laughs> ครับย่ามมาแล้วไปถ่ายรถย่าเลยครับ มันไปถ่ายรถย่าเดี๋ยว หันกล้องใช่ไหม หันกล้องใช่ไหมครับ เละน้องนี่จะบิ๊กมาก สวัสดีครับผม กระจกรถโดนอะไรมาอีกกระจกตรงไหนเนาะครับผม เอากล้องไปส่งเลยเลยครับ ไหนกระจกตรงไหนครับ ไหนกระจกตรงไหน ตะโล ไหนกระจกตรงไหน อีกเยี่ยวป่ะ หูไปด้วยอะไร
เอ๊ะก็ไปจะเชียงจูให้น้องเออเพิ่งก็ยิงแม่บอก
เอ้า
ไอ้คำป้าแซงจู เออไม่ละไม่จะบินรถแนง
ตรงไหน
เส้น
ละอ่ะเอาบุญ
สีอะไรรัตนะนั่นแหละ เออเอายาลงพนะเอาเอาหมดเลยพนะ
โอ้โห แล้วทำไงนี่ อะไรหล่นใจ
ของมันของมันหล่นใส่
กองไหน
โอ้ย
ของใหญ่อยู่
อะไรของใหญ่
แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหม
ไม่รู้แต่เออมันเร็วดิเขาขับรถมาเร็ว
แต่ไม่รู้เป็นอะไร
เขาขับ
เกินเราก็ขับแค่หกสิบ
เขาขับรถมาเร็ว
เอาอีกแล
โอ้
ว้มานแท้คัน
ยเอาอีกแล้ว
มันเหมือน
นี้นี่
เฮ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน เหมือนเขาแซงนะอย่างนี้นะ
มันจะออกเลยนี่
เออเหมือนเขาแซงแล้วแซงเร็วนะ
มันก็แซงปุ๊บแล้วของมันก็ตกปึ้งใส่รถพอดี
เออแล้วเออ
เอาแล้วเขาไม่จอดดูเหรอ
เขาไม่ได้จอดดู
แล้วมันจอดดูบ่
เขาก็ไปเลยเนาะ
เขาไปเลยฮะ
โอ้ยเขาจะจอดได้ยังไงเขาก็รับผิดให้
เออ
โอ
โอ้
ย
ทำอย่างนี้ก็ทำเป็น
ดีมันไม่ตกใส่คน ดีนะมันไม่แตกใส่คนนะนะคนที่อยู่ข้างใน
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
ก็เลยจอดปุ๊บอยู่อย่างนี้เลย
โอ้เกือบแล้ว
อะไรรถ รถบัวมันอะไรหินหินบัว
นี่ หินไอ้ดิงนี่นาคองคุย
มันไม่ใช่น่าจะแค่หินไม่ใช่
ของ
นะไป
หินหรอกมันเป็นของ
ของ
โอ
ถ้าหินมันน่าจะตกก้ระจก
ของ
ยโดนอีกแล้ว
แล้วของของที่มันของมันมันเนี่ยนะ
ก็คือวิ่งวิ่งไล่กันแล้วของมันตกจากรถ
เออมันก็ มันแซงแล้วมันวิ่งเขาแซงเร็วนะ
มันเซ็ง
อืมอืมอืม
แล้วจะให้
ต้องซักหาออนเรื่องบอกเลยหัวกินมัน
ก็เลย เออ ก็เลย
อ่ะอ่ะมันก็เปลือยกับยาละวายค่ะเนาะ
ก็เลย เออก็
วิ่งอะไรวะ
จอด ตั้งสติตัวเองก่อนก็
โดนอีกแล้ว ปลอดภัยอยู่นี่ครับทะโล
ปลอดภัยดีแล้วว่าขอบคุณค่ะนี่
ตอนนั้นก็ ยางแตก
อย่าลืมเด้อ
ซื้อเด้อลอตเตอรี่นะ
ลอตเตอรี่นะ
จะซื้อแล้วแท้ลอตเตอรี่
แน่นอนเลย ลอตเตอรี่เด้ออยู่ตรงไหนเนาะลอตเตอรี่
โอ้ดูเลยแม่ โดนแล้วเซ่โดนแล้วเซ่รถย่านี่เอ
หนึ่งเก้าเก้าสี่
้ ยเนาะ
เก้าเก้าสี่
คือมันมานแท
โดนอีกแล้ว
้
มัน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 
เอาคันนี้เลยเล่
อุ้ย
กล้องหน้ารถไปไหน
อย่าอันนี้เลยนี่ อันประกอบอันนี้นะโป่ง
ตรงนั้นรถเขา
กล้องหน้ารถ
เลย
ถอดออก
กล้องหน้ารถตอนที่เอาไปเคลมไอ้ศูนย์เขาไม่ได้ใส่
กล้องกล้องนี่ในกล้องนะตัวนี้ อืม
เวรของกรรมอีกแล้วอืม
เออ
เวรกรรมอีกแล้ว
เป็นเอายาลงหมดเลย
เวรกรรม ยาหมดเลย
เอาไปไหนนี่
เอารถไปนู่นแหละ
ไปเคลม
ไปใส่ไปใส่กระจกนั่นแหละ
ที่ไหน
ตึกและใกล้ๆมันรู้มีหรือเปล่าไปหาร้านใส่
อ่ะ
ว่าจะตั้งใจว่าจะหยุดวันนี้เองว่าจะพักผ่อนวันนี้ไม่ได้พักเลย
เอาลงหมด
โอ้ยนอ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 แล้วทำไมไม่ใส่ <laughs> ไม่รู้แล้วเด้อนี่อาทาโร่แล้วทำไมไม่ใส่
มีแต่เรื่องมีแต่ราว
โอ้ดีแล้วไม่ทะลุนะครับ นี่ครับ
อ๋อแล้วบางทีไกลอัตราลง
โอ้เนาะรถจารถคือมันรถคักเลยเนาะเต็มเต็มเลยครับแม่เอ้ย
มึงไปเช่าแล้วตัวไตเรื่องคุยกับ อะไรก็ว่าเออ
โอ้ดูเอาเลยครับแม่ ดูดูดู อืม
รู้ช่วงไหนนี่ฮะ
ดู
ฮัลโหลรู้ช่วงไหน
ไม่รู้เรื่องเลยว่าเป็นอะไร
ส่งอำเภอรัตนะนั่นแหละ
ปล่อยนะเสียปล่อยนั่นละ
ว่าได้ยังไงเนี่ย
เลขอะไรนะคะ โอ้ยกล้าส่งทะเบียนไหมส่งได้ไหมนี่
ส่งได้ส่งได้
ฮะ
ส่งได้
ส่งได้เหรอ ส่งได้ไหม
ส่งได้
ส่งได้บอ
เออส่งเลยหนึ่งเก้าเก้าสี่
เราเอายาช่วง
อ่ะ แม่เห็นไหม ส่งได้อยู่มั้ง
ที่ปลาเช่า
โอเคเห็นแล้วนะครับผม
แล้วได้อยู่นา
เอาไปขายนู่นเลยนะเดี๋ยวรีบเอายาลง
โอเคครับ
ผมนึกเชื่อเอายาลง
นี่ครับผมคุณแม่อ่ะไปดูช้าง ต่อครับ โอ้ยรถยา หู อืม
เรามาอันนี้มองให้ไปพัฒนาในรถอ่ะ เจเราเอาไปก็ยังไงเนาะ ไอ้แย่งให้นกควรเลย กูตุกูไอ้เงี้ยกู
โอ้ยกูเชื่อมันคนแน่เมื่อกันดูตู้ของกำลังกู
เป็นอะไรเอ่ย